สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่อู่หลานกำนันสุดครับ อู่ดาบเจม วันนี้เดินหารถช่วงฝนครับ นี่พาเสี่ยหนิงมาดู เมก้าครับ วันนี้เดินดูมาหลายที่แล้วครับ ยังไม่มีตัวถูกใจ ครับ FC ครับ175เสี่ยหนิงมาดูรถครับ มาดูจะถูกใจคันไหน รอชมครับ ได้เจอแน่นอน อันนี้เบาะแล้วไง อันนี้น่าจะ 7C ครับ คันซีนอก FC นี่ครับ FC สวยๆยางใหม่ประกอบไฟครับคันนี้ เขาล็อกติดเลยครับเนี่ย ครับ ตัวดำ ตัวช้างคู่ครับคันนี้ อันนี้เครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดครับอันนี้เดี๋ยวเราจะล้างเก็บ เดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่ครับ อันนี้ภายในสวยครับภายในสะอาด เบาะทำเสร็จเรียบร้อยครับ ขัดเงาพร้อมส่ง นี่ครับ เมก้า 7C รถมีหลายคันครับนี่รถจอดรอทำ แต่วันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจครับ คันนี้ยังไม่ได้ประกอบครับคันนี้ นะครับ คือดาบเกม กระทะชุบให้เรียบร้อยครับคันนี้ โอ้ฝนสาดครับ นะครับก็ มี มีแล้วฮะ
เสียจูเนี่ย
ไปดูเสียจูอ่ะ
ขายอยู่เท่าไหร่ก็ผมก็บ่ฮู้กันหรอกขายอยู่บ่ฮู้กัน
อ๋อ
แต่เขาอยู่ทางไหนหมด ไม่เกี่ยวอยู่บ้าน
เนี่ยเหมือนของไอ้ท็อปอ่ะเขาใส่นี่ห่างแล้วมันบีบไม้เนี่ยมันบุก ใช่ไหม ไม่ของรถท็อปไงที่เอาไปอ่ะ อันนี้มันห่างพอบีบมันไอ้เหล็กเนี่ยมันบุก
มาทำแบบนี้แหละ
เออแหละแต่ไม่เห็นคือมันจะมาชนกันไง ตรงไปไหน
ไม่ให้เข้าไปบอกเอง
อ๋อ
อยู่ข้างใน
ตัวน้อยลองตาตัว
ไปดูเสียจูแล้ว
เออตระเงาเสียจูเพื่อได้ไฟด้วยว่าไป
อืม นั่นแหละถ้าของก็ถูกกว่า
ก็อันนี้ก็งอสองด้านเฉยๆเลย
ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่ตึงนะจะทำมาไม่ตึง
ไม่มันเอาดำยกมันเป็นแบบนี้แหละเวลายกดำ
เออ อืม ไปได้ไปนู่นแหละ ไปจบที่จูเนียร์อะไรแต่ง เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจูเนียร์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม